ไพรเมทเป็นสัตว์ที่รู้จักในฐานะสัตว์ที่มอบความรักความอบอุ่นให้แก่ลูกของมันนะคะ แต่นับเป็นครั้งแรกที่นักวิทยาศาสตร์ บันทึกเหตุการณ์อันน่าพิศวง เมื่อแม่ลิงกินลูกของมันเองที่ตายไปแล้วนะคะ ทีมนักวิจัยได้ทำการศึกษาแม่ลูกอ่อนลิงกังตัวหนึ่ง ที่มีชื่อว่าเอวารีนนะคะ จากอุทยานแห่งหนึ่งในอิตาลี แม่ลิงถือร่างของลูกลิงตัวน้อยที่ตายไปแล้วหลายสัปดาห์ จากนั้นนะคะก็กินจนเหลือเพียงแค่กระดูกชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะ ลิงกังมีถิ่นกระจายพันธุ์อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อลูกของมันตายลง มันอุ้มร่างไร้ชีวิตของลูกน้อย นานหลายชั่วโมง หรืออาจหลายวัน ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความโศกเศร้า หรือความเข้าใจว่าลูกของมันได้ตายไปแล้วนะคะ ก็เหมือนนางเนี่ยยังรอมยอมรับสภาพไม่ได้นะคะ ว่าลูกของเขาเนี่ยได้ตายลงไปแล้ว และยังแบบว่าทำใจไม่ได้ว่าลูกของเราเนี่ยได้ตายลงไปแล้วนะคะ ก็เป็นเรื่องอะไรที่แบบเศร้าเลยนะคะ พฤติกรรมเช่นนี้มีบันทึกไว้ว่าพบในชิมแปนซีและไพรเมทอื่นๆ แม่ลิงอุ้มลูกน้อยของมันจนกว่าร่างนั้นจะเน่าเปื่อยสลายตัว ความแปลกใหม่ก็คือการที่มันกินลูกของตนเอง ปกติแล้วนะคะ ลิงกังจะไม่กินพวกเดียวกันเองนะคะ และไม่ใช่แค่ลิงกังจะไม่กินลูกของตนเองเท่านั้นนะคะ พวกมันเป็นสายพันธุ์มังสวิรัติและไม่เคยกินเนื้อเลยด้วยซ้ำนะคะ ความตายของลูกลิงนะคะ เป็นเรื่องปกติที่แม่ลิงต้องเผชิญตามธรรมชาติ ในอุทยานลูกลิงกังเกิดใหม่จำนวน ห้าสิบเอ็ด ตัว มีจำนวน หกสิบหก ตัวที่ตายเมื่อแรกเกิดนะคะ หลังลูกของเอวาลีนตายลงได้ สี่ วัน มันก็เริ่มกรีดร้องใส่เงาสะท้อนของตนเอง ผ่านประตูกรง ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะคะ ผู้ติดตามการศึกษานี้และตีพิมพ์เรื่องราวลงในวารสารบิชอป และลิงยังคงอุ้มและเลี้ยงลูกของมันต่อไปนะคะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นลูกของเขาแบบยังมีชีวิตอยู่นะคะ เขาก็ ยังทำใจไม่ได้แหละ ก็เป็นเรื่องอะไรที่น่าเศร้ามากๆเลยนะคะ แม้ว่าร่างของลูกลิงจะแห้งจนกลายเป็นมัมมี่เมื่อเข้าวันที่แปด หรือหัวหลุดออกมาเมื่อถึงวันที่สิบสี่ไปแล้วนะคะ การที่ร่างของลูกลิงแห้งจนเป็นมัมมี่นั้นช่วยรักษารูปร่างของมันไว้ และนั่นอาจเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้แม่ลิงนะคะ ยังคงพยายามเลี้ยงลูกดูร่างของลูกลิงต่อไปนะคะ เมื่อชิ้นส่วนอื่นๆค่อยๆหลุดออกจากร่างกายของลูกลิง และเส้นขนร่วงหมดจากตัวในสัปดาห์ที่สามนะคะ เอวาลีนเริ่มแทะเล็มลูกของมันนะคะ จากรายงานที่บันทึกไว้มีลิงกังในจีน เคยกินลูกของตนเอง ลิงโบโนโบและชิมแปนซีเองก็เช่นกันนะคะ มันค่อนข้างยากที่จะอธิบายพฤติกรรมดังกล่าว บางทีพฤติกรรมลักษณะนี้อาจพบได้ในป่าเช่นกันนะคะ การเปลี่ยนจากความห่วงใยใส่ใจ ดูแลไปสู่การกินกันเอง เป็นอะไรที่น่าพิศวงมาก อธิบายที่เป็นไปได้สำหรับพฤติกรรมของเอวาลีน น่าจะเกิดจากความแปลกใหม่ของการเป็นแม่ และช่วงเวลาระยะสั้นนั้นไม่ผูกพันมากพอ ดังนั้นการกินน่าจะเป็นจุดจบที่ดีที่สุดสำหรับลูกของมันนะคะนี้นะคะก็คล้ายๆกับแมวที่บ้านตุ๋ยเลยค่ะ ตุ๋ยเลี้ยงแมวเอาไว้นะคะ และมันเนี่ยคลอดออกมา แต่ว่าลูกของมันนะคะได้ตายลงไปนะคะ แล้วมันก็กินนะคะ คือแบบมันกินหมดเลยนะคะทุกคน อันนี้คือพูดจริงๆ หลายๆคนก็คงรู้นะคะ ถ้าเป็นทาสแมวเนี่ย ถ้าลูกมันตายนะคะ มันจะกินไปเลย เขาบอกว่า มันอาจจะแบบว่ากังวลนะคะ ว่าจะมีตัวอะไรเนี่ยมากินซากลูกมันหรือเปล่านะคะ มันก็เลยห่วงหรือว่าเป็นห่วง มันก็เลยกินเข้าไปเลยนะคะ อ่า อ่าเรื่องนี้มันก็คล้ายๆกันเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องตุ๋ยกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า